เรื่องจริงของผู้ที่มีปัญหาสุขภาพ
เป็นมะเร็งลำไส้นี่ล่ะไปหาหมอก็เขาก็สิผ่าอย่างเดียวแต่มันก็เลือดออกหลายลางเที่ยนั่งอยู่ก็ไหลออก มันเป็นคือไข่เป็ดนี่ มันสิหักพับ อัดนี่ขี้สิบ่ออกเลย
เป็นนิ่วในไต
เป็นนิ่วในไตค่ะคุณหมอบ่เชื่อหรอกมาเบิ่งกันน่ะเอ็กซเรย์ออกมานิ่วกากซากอยู่หลายหลายเขาเอิ้นนิ่วครัวเพิ่นนัดไปผ่าเด้โอ้ยอย่าเพิ่มผ่าเถาะผู้ขาเลี้ยงหลานอยู่
ครับ คือคุณหมอ คุณหมอนัดไปผ่า
ก็ตอนแรกเขาก็ว่ามดลูกอักเสบ
ครับ
แล้วก็เป็นเชื้อราสุดท้ายเขาก็เลยบอกว่าเป็นมะเร็งมดลูก แม่ก็ไปรักษาอยู่หลายหมองหลายบอนเหมือนเงินหลายหมอเขาก็เลยบอกตัดออกเบิดเลยตัดออกเบิดเลยบ่มีมดลูกเลยสุขภาพมันมันสิมีปวดหลังปวดหัวเป็นไมเกรนเป็นความดันสูงเวลาเว้านี่สิเหนื่อยใจคือสิขาดเวลานั่งต้องได้ใส่ถ้าบ่แม่นแพมเพิร์สก็คือผ้าอนามัย
ประสบการณ์ตรงของผู้ที่ดื่ม kaotongนาคาแลนด์
สามสามมื้อสิรู้จักว่าเบาเบิดคืนโคกไปลงทงก้นปูก้นหอยนี่ได้เบิดประทับใจแล้วดีใจหลายแล้วเนาะดีใจโอ้ยบ่ตายดอกสูบ่ตายง่ายดอก
กินที่แรกนี่มันสิไหลไปอันเอ็กซเรย์เบิ่งกันหน้าว่าซั่นก็ไปหาหมอสุวรรณ
ครับ
พี่พะนะเศร้าแล้วพะนะ
ครับ หายแล้ว
โอ้ยขอบคุณหลายๆสุดๆเลยว่าซั่นดอกโอ้ยสาธุจนเนี่ยนมมือสาธุจนว่าปานนี้แล้วหรอปาดดีปานนี้ตัวน้ำ kaotongนาคาแลนด์เฮานี่ว่าซั่นดอก
ครับ
ดีอีหลี
หน่อไม้หรือว่าของดองทุกชนิดแม่สิงดไปเลยแล้วมันสิออกหอนมันแสบมันปวดเนี่ยปวดกะโหลกคือสิแตกบีออกนี่กินท้องเทือกินเช้ากินแลงรู้สึกว่ามันบ่ออกหอน
ครับ อืม
และไอ้ไอ้ที่มันเป็นพองเป็นน้ำเหลืองน่ะมันจะแห้งกินแล้วฟังเบิ่งอาการเจ้าของอยู่คือตกใจอยู่กินได้ส่วนหมูแกงหน่อไม้กินพร้อมหน่อไม้สดๆกินได้เลย
อืม อะไร อะไรที่เรา
กินกินได้หมดกูดิบ่เป็นหยังนี่แม่แข็งแรง
ครับ
งูสวัสด์ครับ
เป็นงูสวัสด์
มันแสบแล้วก็ปวดแน่นแน่นอก
หายใจแน่นแน่น
ตอนแรกก็ไม่เชื่อเดี๋ยวนี้มันหายแล้ว
ขอชมนิดนึง อ๋อเนี่ยครับ ที่เป็นรอย
รอบรอบอันนี้เนี่ยข้างเป็นรอบรอบเลย
ที่เป็นรอยรอบรอบตัวเลยนี่เนาะ
ตอนนี้มันหายแล้วมันมอง
แต่ อ๋อ
ไม่ก็เห็น
ความรู้สึกจริงจากใจของผู้ที่ดื่ม kaotongนาคาแลนด์
คันผู้ใดเป็นคือกันนี่ก็กินตัวซื้อมากินตัวมันดีดีหั่นล่ะ kaotongนาคาแลนด์เนี่ยมันก็สิส่วงสิเซา
คันผู้ใดบ่เชื่อก็มาไปกินลองเบิ่งเป็นโรคหยังก็ได้ดีอีหลีแต่ข้อพอกก็เซานิ่วในไตก็เซา
ครับ
โรคมะเร็งก็เซาคิดเบิ่งอาทิตย์หนึ่งพี่ไปหาหมอ
ครับ
สามเที่ย
ครับ
ค่ารถเท่าใด
ครับ
คุ้มให้ก็คุ้มวะ
ดีใจคือว่ามันมันยุบนะ
ครับ
จากมันทรมานในกลางคืนออกฮ้อนแสบปวดดีเขาจะว่าเอ้าไปเป่าหมอใดบ่ได้เป่ากิน kaotongนาคาแลนด์น้ำพอสินก็เลยวาจั่งซี้
ให้คะแนนเท่าไหร่
ให้สิบเลยครับ
ให้สิบเต็มเลย
<laughs> ให้สิบเต็มเลย
มหัศจรรย์แห่งเครื่องดื่มน้ำสมุนไพร kaotongนาคาแลนด์ สนใจติดต่อหมายเลขโทรศัพท์นี้เท่านั้น